ซื้อไปขายหมอซื้อไปขาย
หนู ถุงมีหนูใส่เอาเลยลูกนะ
หอมญี่ปุ่น
ดึงเอาเลยลูก
เอาให้จะได้กินวันนี้ไหม พี่น้องใหญ่แห้งเลยเอาไปลองมาดิ โอ้ยใหญ่ครับ ตรงเลยเนี่ยคงเต็มเลยคง นี่ใหญ่ๆเลย280โอ้หน่วยงามแห้งพี่น้อง <laughs> องุ่นหน่วยงามแห้งเลยเพราะเป็นของปลอมพี่น้อง โอ้ ของแท้เลย <laughs> เป็นของปลอม <laughs> หอมแม่งเลยพี่น้องแกง หอม มันหอมตรงนี้หรือเปล่า สุกเลยพี่น้อง อยู่ที่เรื่องเก่าพี่น้อง ตลาดเช้ามายังพอด พอแล้วพี่น้อง ตลาดรัตนาตการ โอ้โหฝ่ายมันถึงพี่น้อง คนกำลังมาเลยพี่น้อง เต็มมือลือเลยคนน่ะเสาตลาดเสา รถเกือบลายไปไหนพี่น้อง ผมไปเบิ่งข้างในเหมือนกันพี่น้อง โอ้ ตลาด รัตนาการมาบยางพร ทางเขาเนี่ย เต็มเลยพี่น้อง เอาเบิ่งข้างในเหมือนกัน เนี่ยคนจะออกไปก็มีคนจะเข้าก็มีพี่น้อง เลย ได้ของกินแล้วเต็มรถเก๋งเลยพี่น้อง ขอเบิ่งข้างในเหมือนกันมาตลาดที่เป็นแบบใด เอาไปเบิ่งห้านเนี่ยขายของใส่ทั่วไป ทานเป็นกูดังเลยพี่น้องข้างหลัง หมูกระทงกระทะเต็มเลย มองจะรถทั้งหนาเลยดีดีมองนี่ตลาดตรงนี้ดี ไปมาตลาดเดียวก็ มองจะรถกว้างขวางดีแห้งพี่น้อง เอาเรื่องกันก่อน ข้างหน้ามีขนมเต็มเลย
กล่องละ10 บาทเลยค่ะดูก่อนได้นะ
อย่างละ10 บาท โอ้ขนมไทยแลนด์เนี่ย ไข่เหี่ยก็มีพี่น้อง ตลาดผักเต็มเลยผัก ตัวกำละโอ้มี90 บาทขายเป็นกิโลเลยพี่น้อง แล้วขายเป็นกิโลขายส่งนำ ไปตองกล้วย ขายไปตองกล้วยนำพี่น้อง เห็นปะ ต้นหอมป่ะ มัน ผักต่างมะเร็งเลยพี่น้อง เป็นขายส่งเลยพี่น้อง25 บาทเดี๋ยวต่อกิโลอ่ะ เออ ไม่ขารุ่นหน่อยมาเอาอยู่นี่อะไร ผักเต็มเลยพี่น้อง โอ้พริก เผ็ดแห้งเลยพริก ผักกระเดาก็มาพี่น้องผักกระเดา ส่งปีใหม่ผักกระเดาเริ่มเขามาแล้ว มันก็เป็นสีสิแม่มันมาสุกวะนี่ เกลือ โล45 35เหรอ เออ โอ้เป็นถุงเลยพี่น้อง เขาบอกถุงละ70 บาทอะ <laughs> เขามุมมาบาทถ้าเอามาซื้อถุงไปพัดแม่ โอ้โหนาวมาเป็นสวนเลยพี่น้องนาวเต็มมาเลย ยกมาเป็นสวนเลย <laughs> ไปดูกันปะ โอ้ยใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง คักแห้งเลย ใบมะกรูดก็ไม่ได้ใส่ข้าวปุ้นยาน้ำจีน ป้ายมีป้ายทุกอันพี่น้องบอกราคา เป็นแพ็คเป็นแพ็คเลยอ่ะโอ้โหเป็นถุงถุงเลยพี่น้องขายเป็นถุง เป็นถุงเป็นถุงเลย ปรุงผัก แต่นี้มันเป็นผัก ไปพวกผมมาเห็นยังไงยาว ถุงละ80 บาทนะ เออ อ๋อ ม่วงแม่ ไปเขาซื้อบ้านมาเคยเห็นบ่ ไปเขาซื้อบ้านแต่หุ่นมองเข้าไปเนาะ40 บาท เอาไปขั้นสม เพิงพี่น้อง เพิงเต็มเลย เหรอดูว่ามันบ่ พวกหน้าพี่น้องมันสูงยหวานเลย ปีกล้วยมีราคานำปีกล้วย ขาก็ไม่เอี่ยมไปเอี่ยม เป็นตลาดขายส่ง ผัก 25 บาท ผักกาด
ใหม่ดอง
แต่
ใหม่ดองมันเป็นเศษมันเป็นเศษ
นี่ก็เป็นเศษเงินมันไม่ดองกันบ่
ดองคือกันแล้วเขาขูด
ไปไม่มีคามาเอาคาพี่น้อง <laughs> แบบแก้แล้วก็มี90 บาท
ตลาดขายส่ง
โอ้จะเล่นขายส่งพี่น้องนี่ ราคาถูกเลย ตาสั่งเราก็เป็นแบบดิจิตอลเลย แบบเข็มมันบอกว่าเอียงซ้ายเอียงขวาพี่น้องเอาเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยนะตาสั่ง โอ้โหพริกใหญ่แห้งเลย ใหญ่แห้งเลยพี่น้องอีนูก็มี แบบแห้งก็มีให้อะไรแห้ง ใช่ยังไม่เห็นใช่มันจีนบ่
ขมิ้น
ฮะขมิ้นบ่ โอ้ยกองเต็มเลยพี่น้อง เต็มเลย เกลือใส่ตำหง
มาเดี๋ยวสิที่เดียวเนาะ
เมื่อกี้เขาไปใส่อะไรเมื่อกี้เนี่ย ใส่หรือเปล่า ใส่ข้าวโพดไป59 บาทบ่
150យកដល់140អានេះគេយកឲ្យដេញអានេះគេយកឲ្យอันนี้ដូចគ្នាតែគ្រាន់តែដូរថង់
ส่งขายแล้วไปถุงเงินนั่น กินเป็นอาทิตย์หมดเลยร้อยหนึ่งไง ซื้อไปขายหมอทำซื้อไปขาย พวกร้านก๋วยเตี๋ยวมันต้องเอาไปซื้อเลย แต่ว่าห้างเผิงอยู่ไกลๆเองห้างเผิง
พริกหอมญี่ปุ่น
20 ลูกเนาะถุงมีอยู่ใส่เอาเลยลูกนะ
หอมญี่ปุ่น
ดึงเอาเลยลูก
เอาให้จะได้กินวันนี้ไหม
พัด
ไม่เอาใหญ่แห้งเลยเอาไปลองมาดิ โอ้ยใหญ่ครับ
พัดเลย อันนี้แกไม่ได้เลยนะ
ฝั่งนี้คนใหม่ สมพี่น้อง
อ่ะ
เอาวะ ไม่ลูกวะ มันไม่ว่างครับเพื่อนได้พี่น้อง ตรงเลยเนี่ยบอกคงเต็มเลยบอกคง นี่ใหญ่ๆเลย280
เจ๊ข้าวโพด เอาไปต้มเองอะไรผู้มักกินน่ะ
ข้าวโพดไปต้มเอง ค่าทานอาจจะแพงแน่
กินตาเหลือง
ราคา170เป็นบ่ข้าวโพดบ่170เนี่ย
บ่รู้มันหลายที่สุด
โอ้พี่น้องเห็นไหม
บ่น่าฮอดนะถุงนั่นนะ ตัวนั้นถุงเท่าไหร่ไม่รู้ตัวนี้เท่าไหร่
ของจีนแท้เลยเนี่ย โอ้หน่วยงามแห้งพี่น้อง <laughs> องุ่นหน่วยงามแห้งเลยมันเป็นของปลอมพี่น้อง โอ้ ของแท้เลย <laughs> มันของปลอม <laughs> หน่วยงามแห้งเลย ผมสวมเราเป็นแผงเลย โอ้หมูเรา ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้
10 บาทแอปเปิ้ล10 บาท
10 บาทเหรอ
เออ คิดราคา 10บาท
แต่แตงอันนี้ก็เฮ็ดของหวาน
หอมแม่งเลยพี่น้องแกง
หอมอ่ะ
หอม
เนี่ยเขาขายเป็นหน่วยแบบ
มันหอมตรงนี้หรือเปล่า
หอม
สุกเลยพี่น้อง หอมแห้งเลย
80
โอ้ยหวยเรา80 90
หอมทอง
อย่างใหญ่เลย หมกขั้นก็มีพี่น้อง ยาแก้ไอก็มี <laughs> เต็มเลยตัว350ยาแขกมันมาซื้อจากนี่ไปขายให้เราเนี่ยตัวตกตัวหลอกลวงเลย เฮ้ย เอาจังหวะนี้วะเฮ้ย ก็แพงวะ เอาด้วยนี่เฮ้ยเอาด้วยนี่
เขาใหญ่อัมพวา
ทำพาวาพี่น้อง
ใช่เขาใหญ่อัมพวา
เอาลูกนี้ ขายเป็นลูกใช่ป่ะ
ใช่
เอาลูกนี้ อันนี้ว่า20พี่น้อง โอ้มันไม่หน่อยได้ใจอยู่ดิ เทียบเบิ่งใส่กับมือมึงเนี่ยใหญ่อยู่ดิ20 บาท ตลาดมายังพอดพี่น้อง โอ้ยเต็มเลย หอมหัวใหญ่ กระสอบละ120 220 บาท โอ้ใหญ่แห้งพี่น้อง220ปีกใหญ่มากใส่มัน มึงใส่กับมือพี่น้องโอ้ยตัวยางใหญ่เลย ผักสมพี่น้อง สายสมสายสม โอ้ของดองกันมา
สุก
ฟาร์มดองใหญ่แห้งเลย <laughs>
อร่อยนะคะดอง
เออ3 โลละอันนี้เปิดทุกวันใช่ป่ะตอนเช้า มาอย่างพรนะ พี่น้องไปเบิ่งเลยมาอย่างพรได้จันเสาร์ เต็มหมดเลยของทรง เฮ้ยพักอย่างนี้เฮ้ยกินอย่างนี้เนี่ย พักอย่างพี่น้องเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไงเนี่ย ทดสอบเลยกามังกรพี่น้อง ทดสอบใจให้เลย470 บาท ตอนซ่อนมะเขือสมเรา
โอ้ก็เป็นกระสอบ
โอ้พี่น้องเคี่ยวจนปากเปื่อยเลยพี่น้อง พูดเลยเนี่ยมันแนวกินเลยเนี่ย แนวเคี่ยวแนวเคี่ยว อันนี้อาจจะมีเจ้าของแล้วของเนี่ย
5 บาท 5 บาทเลย
แปลกแฮะ
เอาไปขายไหม เอาไปขายได้5 บาท5 บาท
ขนมมาจากจีนบ่
ส่ง4 บาทจ้า
เหรอ โอ้โหขายส่งก็มีแม่
บ่เคยเห็น
5 บาท ฮะ
นกมาจากจีน บ่เคยเห็น
ไม่เคยมีไทยมันก็ภาษาไทยล่ะ
บ่เคยเห็นน่ะ
ไม่เคยเห็นแต่มันอยู่บนความท้องถิ่นเนาะ
บ่เคยเห็นน่ะ ลองบ่
เอาไปลองมึง
ลองยังละอัน
ลองที่ไป 5 บาทเนี่ยเอาไปลองดิ
ลองยังละอัน
เออ แต่นี่เคยกินเนี่ยนี่เคยกินนี่
ยังเขียวๆ มันแปลกๆอ้ายเขาเบิ่ง
เนี่ยจะเป็นพวกผลไม้อะ หวานเป็นหวาน ใส่ตะกร้าแม่
ฮะ
ใส่ตะกร้าให้เขาใส่ตะกร้าให้อะ
แปลกบ่เคยเห็น บ่จากจีน
ของไทยอะเนี่ยมันซีมาเนี่ยขนมเปี๊ยะแม่นบ่
บ่เคยเห็นเนาะบ่แม่นของไทยดอก
ฮะ ของไทยมันก็เขียนภาษาไทย
เขียนให้คนไทยซื้อไง
อันนี้แบบแข็งพี่น้องเนี่ยเป็นแป้งเออ ซื้อมันก็หลงเรื่องของกระทั่งไทยอะพี่น้อง
ตัวบ่เคยเห็นขนมแบบ
อันนี้แดงนี่เป็นโมจิเป็นอะไร
ขนมเปี๊ยะครับ
เป็นเปี๊ยะเหรอ นึกว่าโมจิ
ว่าที่จะไปไหนวันนี้ค่ะ
โมจิอย่างนี้นี่
เออ จ่ายตังค์ เอานี่ไปขายไหม
เบิดละเบิดละบ่แนวจะลอง
เอานี่ไปขายไหม เอาไปลองขาย
มันไม่อย่างเอา
เอาไปขายร้านเรา
เป็นตาติดแขวอยู่เด้อ
โอ้พี่น้องการ์ตูนพี่น้อง จะไปขายยังวะ เฮ้ยคนต้องมักใช่ไหมแม่ ฮะ เอานี่ด้วยตุ๊กตาด้วย เอาไปหลอกเด็กกันดิ <laughs> 5 บาทขนม5 บาท เปิดทุกวันมาบยางพร
ยังอยู่ในถ้วย
ฮะ
อยู่ในถ้วย
มันอาจจะเป็นไอ้ เขา ตัด